สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่อง KNOWNAME ครับผม วันนี้พบกับช่วง KNOWNAME ยืนหนึ่งเรื่อง Camry มีมาแล้ว ACV 40 เป็นรุ่น 2.0G รถปี 2007 เลขไมล์ 190,000 โดยประมาณ ที่สำคัญคือมันเป็นรถมือเดียวประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ สภาพดีๆ สวยๆ พร้อมใช้งาน ราคาแค่ 319,000 บาทครับผม ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าสมบูรณ์ขนาดไหน มาดูห้องเครื่องกันเลยครับสำหรับเจ้า Camry 2.0G คันนี้นะฮะ ก็เป็นรถที่สมาชิกทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่เนาะหากันเยอะมากๆนะเนื่องจากว่าทนทานดูแลง่ายนะครับนะห้องเครื่องใสๆ โช้คฝากระโปรงเปลี่ยนมาใหม่นะครับนะอันเดิมมันอ่อนล้าละก็เลยสั่งคู่ใหม่เปลี่ยนให้เลย แต้มสียังอยู่เลย เจ้าของเดิมนะครับก็คือเข้าศูนย์ตลอดประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับ มีอะไรก็ให้ศูนย์จัดการนะครับ โอเค คันนี้ก็จะเป็นเครื่องเบนซิน 2,000 นะครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีดเนาะแรงม้าประมาณ 150 จุดเด่นของมันก็คือ ใช้งานในเมืองมันประหยัดน้ำมันกว่า 2.4 แน่นอนอยู่แล้วแหละ เดินทางไกลมันอาจจะอัตราเร่งไม่เท่า 2.4 แต่มันก็ไปได้นะครับ มันก็เพียงพอต่อการเดินทาง สภาพสวยๆ ดูห้องเครื่องไปแล้ว เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับ สภาพสีก็อยู่ในสภาพใช้ได้นะครับผม ไฟหน้าก็เป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะ มีไฟตัดหมอกมาให้ สภาพขอบโครเมียมก็ถือว่ายังเงางามอยู่นะครับผมเมื่อเทียบกับอายุนะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ ล้อเดิมโรงงาน มาพร้อมกับยาง 215/60 ขอบ 16 นะครับ เป็นยางปี 20 นะ ได้มิชลินไพรมาซี่ด้วย ก็เป็นยางแบบราคาค่อนข้างสูงนะครับผมยังใช้ได้อีกสภาพยาวๆเลยนะครับ มาด้านข้างก็จะพบกับ Badge VVTi VVTi ก็คือเทคโนโลยีวาล์วของ Toyota เปรียบเทียบก็คล้ายๆ VTEC ของ Honda ครับ ช่วยในส่วนของการเพิ่มแรงบิด แล้วก็เพิ่มความประหยัดน้ำมัน ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง สวยๆ มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ตามปกติรถมือสอง ท้ายรถก็จะเป็นไฟเบรกดวงใหญ่ตามสไตล์ Camry แล้วก็คาดด้วยแถบโครเมียมนะครับ Badge 2.0G ด้านหลัง เดี๋ยวดูในส่วนของช่องเก็บของกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตาข่ายยังอยู่นะครับผมนี่ แล้วก็มีถาดท้ายตรงรุ่นของ Camry นะครับ ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะครับ โอเค ดูภายนอกกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผม เปิดมาก็จะพบกับการตกแต่งสีเบจนะครับ แล้วก็ลายไม้เนาะ ด้านข้างก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกต่างๆพร้อมทางล็อกรถและปลดล็อกนะครับ ถัดมาอันนี้ก็ปรับกระจกไฟฟ้านะฮะ ปรับความสูงต่ำไฟหน้านะครับ กุญแจเป็นแบบเสียบๆนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้ดูสภาพเบาะเนาะ รอยยับน้อยมากๆสภาพเบาะดีมากๆนะครับผมเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะครับ โอเคเดี๋ยว ขึ้นไปนั่งแล้วสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะฮะ เลขไมล์ 192,000 กว่าๆนะครับ ก็เครื่องเดินเรียบดีนะครับ ไมล์อาจจะ ดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับปีแล้วเนี่ยรถปี07เนาะ ปี07ปีนี้ปี21ก็14ปี14ปีถ้าโดยเฉลี่ยคนทั่วไปใช้รถประมาณ 20,000 โลต่อปี นะครับมันก็น่าจะอยู่ที่ 280,000 ไปแล้ว ใช่ไหมฮะคันนี้ก็ถือว่าไมล์ไม่เยอะมากนะครับและเป็นไมล์แท้ด้วยประวัติศูนย์นะ โอเคพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับตรงนี้ก็ควบคุมในส่วนของเสียงแล้วก็ track วิทยุต่างๆนะครับตรงนี้เป็นอุณหภูมินะฮะแล้วก็หน้าจอ display นะครับก้านด้านขวาก็เป็นก้าน ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ข้างล่างก้านเล็กๆนี่เป็น cruise control นะฮะ ด้านซ้ายเป็นเกี่ยวกับปัดน้ำฝนนะครับฉีดน้ำต่างๆโอเค กระจกยังไม่ได้ตัดแสงออโต้นะก็ยังเป็นแบบตัดแสงแบบป๊อกแป๊กอย่างนี้นะครับผมนะ ก็เป็นรุ่น 2.0 นะเนาะถ้าเป็น 2.4 ก็จะได้ออปชันเพิ่มเติมขึ้นไป ตรงนี้ช่องใส่แว่นตานะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์ดิจิตอล2โซนเดี๋ยวเอาพัดลมลงนิดนึง นะครับ ช่องเก็บของนะฮะสภาพลายไม้ยังสวยนะครับ ช่องใส่แก้วน้ำ เกียร์ออโต้4 speed นะครับผมก็ มี shift lock มาให้แน่นอนข้อได้เปรียบก็คือจอดรถเกียร์ว่างได้นั่นเองนะครับ ให้ดูช่องเก็บของสิ สภาพสวยๆนะฮะ โอเค แล้วก็ที่ลูกชอบมากๆใน Camry ก็แน่นอนเลยครับนี่เจ้าตัวปรับเบาะ มันทำให้คนนั่งหลังอะ ปรับเบาะตัวนี้ได้เพิ่มพื้นที่วางขานะครับผม เดี๋ยวดูช่องเก็บของตรงที่วางแขนก่อน ครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู สภาพความสมบูรณ์ของเบาะหลังกันครับผมบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเลือกนั่งหลังซ้ายอย่างที่ลูกบอกเมื่อกี้เนาะมันมีตัวปรับเบาะ นะฮะนี่ ถ้าเราอยากให้ที่วางเท้ากว้างๆเราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ สุดนี้มีที่วางเท้าเป็นฟุต แต่ด้วยความที่ว่า รถเขาเป็นซีดานไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ นั่งด้านหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นที่วางเท้าอยู่แล้วนะครับยังไงก็มี20 เซนจากเข่าถึงเบาะหน้าหมายถึงความสูง173นะ แล้วก็คนขับก็สูงประมาณเดียวกันช่องเก็บเอกสารนะครับสภาพยังสวยดีนะฮะ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับผมมาให้ดูสภาพเบาะก่อน สภาพเบาะสวยๆนะครับ ที่วางแขน ตรงนี้มีแตกนิดนึงนะครับผม ต้องใส่แก้วน้ำนะครับ โอเค อาจจะมี ใช้คำว่า ริ้วรอยเล็กน้อยนะครับก็ใช้คำว่าตามอายุเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือ สภาพแบบนี้เลขไมล์ขนาดนี้ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเนี่ยหาค่อนข้างยากมากๆนะครับแล้วก็ราคาแค่ 319,000 นะครับยังไงเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับผมว่าเจ้า Camry 2.0G คันนี้เหมาะกับใครบ้างเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับความสมบูรณ์รายละเอียดภายนอกภายในนะครับผมกับเจ้า Camry 2.0G คันนี้ก็ได้เครื่อง 2,000 เนาะประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ยางปี 20 4 เส้นมิชลินด้วยนะครับมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างใครอยากได้ซีดานขนาดใหญ่ราคาประหยัดนะครับเจ้านี่ตอบโจทย์ บางคนอาจจะห่วงว่าเครื่อง 2,000 มันแรงเพียงพอไหมคือเอาง่ายๆปัจจุบันถนนก็ไม่ได้มีให้วิ่งเกิน120กันอยู่แล้วนะครับเจ้านี่พาไปได้ทุกทิศทั่วไทยเป็นรถปี 07 มือเดียวประวัติศูนย์นะครับเลขไมล์ประมาณ 190,000 ราคาแค่ 319,000 บาทสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้หรือแน่นอนครับด่วนที่สุดเลยโทรมาได้เลยน้องแจม standby รอรับสาย คันนี้เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม คันเดิมไม่ได้ใช้นะครับเราก็รับ turn นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมถ้าใครอยากจะอัปเดตรถใหม่กับรถ In Stock ของเราเข้าไปดูได้ที่เว็บ iknowName.com นะครับผมเว็บเราเปิดใช้บริการกันแล้วนะครับก่อนจะทิ้งท้ายจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KNOWNAME ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOWNAME วันนี้ทุกขอตัวละครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ